ต้นไม้ให้ความร่มรื่นและร่มเย็นเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในป่าใหญ่หรือในเมืองอันวุ่นวาย บริเวณที่มีต้นไม้มักเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนา พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสรู้ใต้ต้นไม้ ต้นไม้จึงมีความเกี่ยวข้องต่อการกำเนิดของพระพุทธศาสนา จนมีคำกล่าวว่าการรักษาต้นไม้ รักษาป่า รักษาธรรมชาติ เป็นการปฏิบัติธรรม
ต้นไม้มีบทบาทสำคัญนะโดยเฉพาะยิ่งนะครับตอนนี้ต้นไม้จะมีบทบาทในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการดูดก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะที่เราปล่อยออกไปนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนที่วิกฤตในโลกปัจจุบันนี้เพราะต้นไม้จะเป็นคำตอบหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งดูดกับ ก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในขณะเดียวกันเราปลูกต้นไม้คือเป็นการให้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้ไม่ได้ต้นไม้อย่างเดียวนะครับความหลากหลายทางชีวภาพสิ่งมีชีวิตต่างๆตามมานะฮะทั้งสัตว์ทั้งพืชอื่นนะครับทั้งจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินอีกจะกลับขึ้นมานะซึ่งตรงนี้ถือว่า เราได้ทำประโยชน์
การนำต้นกล้าไปเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากจะได้เป็นการรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังเป็นการได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะต้นไม้ให้ความร่มเย็น เป็นพื้นที่สงบ เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม และยังเป็นการช่วยสร้างถิ่นรมณีย์ให้กลับคืนสู่พระพุทธศาสนา
วันวิสาขบูชานะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันเวียนเทียนนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนนะคะ จากการใช้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ดอกไม้สดค่ะ มาเป็นการเวียนเทียนโดยการใช้ต้นไม้นะคะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
การเวียนเทียนด้วยต้นไม้นอกจากจะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่วัดแล้ว วัดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รวบรวมแหล่งพันธุกรรมพืช เพราะคนไทยเนี่ยจะให้ความสำคัญกับต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณวัดก็จะไม่ตัดและช่วยกันดูแลรักษาค่ะ
จะเป็นการดีกว่าไหมคะ ถ้าการเวียนเทียนครั้งนี้เปลี่ยนจากดอกไม้ที่ใช้แล้วทิ้งมาเป็นต้นไม้ที่ปลูกให้ยั่งยืน เราจะได้ทั้งร่มเงาและความสงบสุขในการเวียนเทียนนี้ด้วยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะครับวิถีใหม่ นะเวียนเทียนโดยใช้ต้นไม้นะฮะเวียนเทียนเสร็จก็สามารถที่เอาต้นไม้ไปปลูกในพื้นที่ต่างๆนะครับหรือวันสำคัญนะฮะของเราเองนะครับของครอบครัววันเกิดนะฮะเราปลูกต้นไม้นะฮะในพื้นที่ของเราเองหรือปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ ก็ถือว่า เราต่อชีวิตให้โลกแล้วก็ในขณะเดียวกันต่อชีวิตให้เราเองด้วย
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันเวียนเทียนด้วยต้นไม้
นอกจากจะได้บุญแล้วยังช่วยลดขยะจากดอกไม้และธูปเทียนอีกด้วย
มาเวียนเทียนด้วยต้นไม้สร้างถิ่นรมณีย์ด้วยกันนะคะ